ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทั่วโลก ร่วมกันทอดกฐินสำเร็จ ฉลองศูนย์ฝึกอบรมธรรมทายาทพระราชภาวนาวิสุทธิ์ในวันเสาร์ที่ 22 ตุลาคม 2554 ณ ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ กำหนดการมีดังนี้ 9:30 น.ปฏิบัติธรรม 10:30 น.ถวายภัตตาหาร 12 น.ตั้งริ้วขบวน 13 น.พิธีทอดกฐินสำเร็จและฉลองศูนย์ฝึกอบรมธรรมทายาทพระราชภาวนาวิสุทธิ์ จุดออกรถมีดังนี้ 5 นาฬิกาคลองสาน 6 นาฬิกาอนุสาวรีย์ชัยหน้าปั๊มปตท. วงเวียนใหญ่ หมู่บ้านเศรษฐกิจหน้าโรงเรียนอัสสัมชัญ โถงช้างสำนักงานใหญ่ สอบถามรายละเอียดได้ที่ 0851317777 หรือทุกวันอาทิตย์ที่เสา M8 สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย